รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยคุณทุกคนแข็งแรง
มาจังหวัดจันทบุรีนะคะพลาดไม่ได้ที่จะแวะมาที่นี่ค่ะใต้วิหารพระนอนวัดไผ่ล้อมในเมืองค่ะมาเพื่อดูแลสุขภาพนะคะใช้วิธีการนวดชองค่ะซึ่งเป็นศาสตร์แพทย์พื้นบ้านของคนที่นี่นะคะซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะก้าวไกลนะคะไปถึงระดับอินเตอร์แล้วด้วยจะเป็นอย่างไรมาพูดคุยกับคุณลุงธรรมพันธุสิริสดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงธรรมคะเราเคยเจอกันแล้ว
ครับครับ
วันนี้คุณลุงธรรมสุขภาพแข็งแรงขึ้นจากครั้งที่แล้วที่เจอนะ
ครับครับแข็งแรงขึ้น
ใช้วิธีการดูแลสุขภาพด้วยการนวดชองนี่แหละใช่ไหมคะ
ครับครับก็การใช้การนวดการประคบ
ต้องเล่าก่อนนะคะว่าคุณลุงเนี่ยเคยป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ
ครับครับ
อ่อนแรงครึ่งซีกนะคะแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้เหมือนปกติเลย
ก็ปกติแหละครับปกติถือว่าปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะอย่างนี้หรือเปล่าที่เป็นข้อดีที่ทำให้การนวดชองเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น
คือช่วงนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้รักษาโดยวิธีการนวดประคบของเราเนี่ยอาจจะฟื้นฟูนานหน่อยอาจจะเป็นปี
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราใช้เทคนิคของเรานะครับ แค่10 วัน
10 วันดีขึ้นเลย
ครับทำเต็มวันเต็มวัน10 วันอ่ะก็สามารถกลับมาฟื้นฟูแล้วใช้มือได้เพราะตอนนั้นหมด
ค่ะ
อ่อนแรงไปมือขวา
ค่ะ
นะสามารถเขียนหนังสือได้ขับรถคืนได้
แล้วการนวดชองเนี่ยมันแตกต่างจากการนวดทั่วไปยังไงคะ
คำว่านวดชองเป็นนวดพื้นบ้าน
ค่ะ
นะครับ นวดทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีนวดราชสำนัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็นวดเฉลยศักดิ์ แต่ของเราก็ถือว่าเป็นนวดพื้นบ้านที่เป็นทางด้านเฉลยศักดิ์นะครับเป็นเฉพาะถิ่น นวดชองเป็นนวดเฉพาะถิ่นของคนตะวันออก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นศาสตร์ของคนชอง
ค่ะชาวชอง
นะ ชาวชองซึ่งเป็นคนทางจังหวัด
ค่ะ
จันทร์ระยองตราด
จันทบุรีค่ะแล้วที่สำคัญคือตอนนี้ไปโด่งดังถึงในต่างประเทศ
ครับเรามีลูกศิษย์เรานะครับ ขยายไปทำอาชีพที่ ประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ
ที่เมืองซิดนีย์นะครับ
แล้วปัญหาของคนที่นั่นเนี่ยเหมือนที่คนไทยเป็นไหมคะ
คือส่วนมากคนที่นั่นนะครับมันจะมีปัญหาว่าเขาอากาศหนาว
ค่ะ
นะครับและงานหนัก
อืมใช่เพราะไปอยู่ต่างประเทศนะต้องทำงานใช
นะครับ มันเครียดนะครับมันเครียดมัน่ทำงานหนักนะครับแล้วก็ใช้การรักษาทุกรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
นะนวดทุกรูปแบบแต่ทีนี้ว่ามันเหมือนต้องมาเจอเราอะนะเจอเทคนิคแบบเรานะเขารู้สึกจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยเป็นปัญหาอะไรคะ
คือของเราจะเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องลมนะครับ
ค่ะ
ก็คือลมไม่เดินในตัวลมถูกบล็อกลมจับก้อนลมทับเส้น
ค่ะ แล้วไปอยู่ที่นู่นเนี่ยนะคะคนส่วนใหญ่ที่มารับการบำบัดเนี่ยค่ะเป็นคนไทยหรือต่างชาติคะ
คนไทยที่ไปทำงานที่นั่นไปเรียนที่นั่นนะครับ
ต้องใช้เวลานานไหมกว่าที่อาการจะดีขึ้นแต่ละรายเนี่ยค่ะ
ที่นั่นส่วนมากลูกค้าก็จะทำครั้งละชั่วโมง2 ชั่วโมง
ค่ะ
ทุก 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้คนหันมาสนใจแพทย์พื้นบ้านมากขึ้น
ครับ
ค่ะตอนนี้ปริมาณหมอกับปริมาณคนไข้อย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเมืองไทยนะผมว่าหมอพื้นบ้านหรือหมอที่หันมาทางแพทย์แผนไทยเราเริ่มเยอะขึ้นถ้าทั่วประเทศก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณหลัก
ค่ะ
30,000 ถึง 50,000 คนนะครับผมว่าพอเพียงในเมืองไทยนะแต่สำหรับเมืองนอกแต่ละประเทศนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างน้อย
อย่างนวดชองเนี่ยไปประเทศไหนมาบ้างแล้วคะ
เฉพาะลูกศิษย์เรานะครับที่มาเรียนหลักสูตรเราเนี่ยมี30กว่าประเทศอย่างเยอรมันมั่งทางยุโรปมั่งใกล้ๆนี่ก็มีทางมาเลสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยมี
ค่ะ กลุ่มนี้ที่ไปบำบัดให้กับคนอื่นๆเนี่ยค่ะจะต้องได้รับการสอนการเรียนการสอนมายังไงบ้าง
คือส่วนมากแล้วเขาจะนวดเป็นอยู่แล้วเขาจะมีร้านของเขาอยู่แล้วนะครับเขามีลายเส้นของเขาอยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ เป็นใบรับรองนั่นแหละ
ครับที่เขาสามารถทำงานได้
ค่ะ
นะครับก็มีพื้นฐานแล้วทีนี้มาเรียนเพิ่มจากเราเราก็สอนเพิ่มให้ นะครับก็มีอยู่30กว่าประเทศแต่เฉพาะที่ออสเตรเลียซิดนีย์นี่เป็นลูกศิษย์ที่เราฝึกฝนโดยตรงเลยเราก็เองก็จะแตกต่างจากที่อื่นคือเราจะเน้นไปทางประคบกระจายลมให้ทั่วตัวนะครับเพราะเราถือว่าลมนี้เป็นตัวสำคัญ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งมีคนติดใจติดตามกลับมาบำบัดตัวเองดูแลตัวเองด้วย
ครับ
จากต่างประเทศเนี่ยตามมาถึงประเทศไทยเลย
ครับอันนี้มีจากซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับเพราะว่าอาการเขาหนัก
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำที่นั่นเนี่ย อาจจะเป็นด้วยค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้ามาเมืองไทยเราราคาแบบคนไทย
ค่ะ อืม
นะเขาสามารถทำได้เต็มที่เลยเขาทำได้วันเต็มวันเต็มวันได้เลย
ค่ะ ค่ะเอ๊ะมาอย่างนี้เนี่ยคือมาปรับสมดุลโดยรวมเหรอคะหรือว่ายังไงบ้าง
คือมาทำแบบเรื่องกระจายลมโดยเฉพาะเหรอครับ
ต้องทำบ่อยแค่ไหนคะ
เขามานี่20 วัน
20 วัน
20 วันทำวันละ6 ชั่วโมง
โอ้โห
เช้า3บ่าย3
คือนวดวันละ6 ชั่วโมงทำไมต้องทำนานขนาดนั้นคะ
ครับ คือตัวเขาเองเนี่ยเป็นมากคือเขาเรื้อรังมากเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ รู้สึกว่าเขาป่วยมาหลายปี
ค่ะ
เขาอยากหายมาก แล้วการทำโดยชั่วโมงที่เยอะเนี่ยก็ทำให้เขาดีขึ้นทุกวัน เขาก็พอใจที่จะทำ
ค่ะ มีคนที่บำบัดไปแล้วแล้วดีขึ้นจนอาการหายเกือบเป็นปกติหรือเป็นปกติเลยไหมคะ
คนไทยที่เราเจอคือคนที่นั่งไม่ได้
ทำไมถึงนั่งไม่ได้
ถ้าเขานั่งเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าที่ก้นเนี่ยเขามีอะไรไม่ทราบคือเขาจะปวดร้าวไปทั้งตัวเลย
อ่า
แต่ถ้าเขายืนแล้วปกติ ถ้าเขานอนก็ปกติ
ค่ะ
อันนี้คือเคสที่หนักที่สุดที่ผมเจอนะ
อืม
รักษาเขาเนี่ยก็ใช้เวลา 10 วัน
ค่ะ
วันละ 6 ชั่วโมงเหมือนกัน
ค่ะ
จนเขาสามารถนั่งได้ โดยหลักแล้วคือเราพบลมที่ก้นนะเราก็ใช้เทคนิคของเราแล้วก็กระจายลมก็ทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาจนลมจากก้นเขาหายไป
ถือว่าเป็นองค์ความรู้ดีๆค่ะเป็นภูมิปัญญาที่นำมาแนะนำวันนี้นะคะใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาจังหวัดจันทบุรีแนะนำให้มาลองดูแลตัวเองค่ะวันนี้ขอบคุณความรู้ดีๆจากคุณลุงธรรมมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ที่ออสเตรเลียเนี่ย ตั้งแต่เริ่มนวดคือปลายปีที่แล้วประมาณตุลาเนี่ยค่ะจนถึงก่อนที่จะมาเมืองไทยเนี่ยก็รวมๆแล้ว7 เดือนก็เห็นว่าอาการดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วพอมาลองนวดชองแล้วเนี่ยมันแตกต่างไหมมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อันนี้นี่รู้สึกเหมือนกับว่าตอบโจทย์ที่ร่างกายเราต้องการคือเมื่อก่อนที่นวด remedial ของต่างประเทศเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแค่หายเมื่อยแต่ว่าอีก2 วันเนี่ยมันก็จะกลับมาใหม่แล้วแต่อันนี้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่นวดเนี่ยมีการแก้ไขปัญหาในแต่ละจุดของร่างกายเรา
ค่ะ
และทำให้ระบบไหลเวียนในร่างกายของเราเนี่ยมันดีขึ้นเรารู้สึกว่าเราสามารถนอนพักผ่อนได้นานขึ้นแล้วร่างกายเราสามารถที่จะฟื้นตัวได้เรื่อยๆอะค่ะ
ทุกวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่ามันมีความสำคัญไหมว่าร่างกายเราเนี่ยที่ใช้กันทุกวันเนี่ยเราต้องกลับมาดูแล
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะแล้วก็ได้รู้จากน้องดีด้วยในเรื่องของการที่เราควรจะงดแอลกอฮอล์เครื่องดื่มน้ำอัดลมแล้วก็อาหารที่มีผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเมื่อก่อนนี่ แอลกอฮอล์กับน้ำอัดลมไม่ได้คิดว่ามันจะทำให้เกิดโรคกับร่างกายของเราตอนนี้ให้ความสำคัญกับร่างกายเป็นอย่างมากงดแอลกอฮอล์
ค่ะ
<laughs> งดเครื่องดื่มน้ำอัดลมค่ะ
นวดแผนไทย ซึ่งบูมมากที่นั่นนะคะ ก็คือร้านนวดไทยนี่จะเยอะมาก เพราะว่า นวดของไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อ แต่มีทั้งเรื่องเส้นด้วย
ค่ะ
คนที่มารับการนวดเนี่ยจะรู้สึกว่ามันถึงเส้นแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น เร็ว แล้วพอนวดเสร็จปุ๊บจะรู้สึกว่าดีขึ้นมาก แต่ว่าเทคนิคของอาจารย์ธรรมเนี่ยที่พี่ไปเสริมทางนู้นก็คือเรื่องลม ก็ปรากฏว่าเราเป็นเทคนิคใหม่เลยทำให้คนก็ตื่นเต้นแล้วก็ได้ผล
พัฒนาเสริมต่อยอดอะไรขึ้นมาบ้าง
ที่เด่นๆเลยคือเรื่องลมค่ะเพราะว่าอันนี้อาจารย์ทำกับอาจารย์สมใจเนี่ยเป็นคนทดลองแล้วพิสูจน์
ค่ะ
แล้วก็ คิดออกมาเหมือนเป็นทฤษฎีใหม่เลยว่าร่างกายคนเราเนี่ยมีลมไหลเวียนอยู่ แต่ก่อนที่เรานวดเส้นกับนวดกล้ามเนื้ออย่างเดียว ตอนนี้เราเพิ่มดูทิศทางของลมด้วย ดูว่าประตูลมอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ลมอั้นตรงไหนแล้วเราก็จะต้องไปนวดเพื่อเปิดทางให้ลมวิ่งได้ อันนี้ถือเป็นเรื่องใหม่ค่ะ
จะเห็นว่าเนี่ยเทคนิคมีการแบบนวดประคบมีการเหยียบมีการสลักเส้นใช่ไหมคะ
ใช้ค้อนสลักเส้น
เออมีหลากหลายอย่างเงี้ยต้องไปทำความเข้าใจไหมกับฝรั่งอย่างเงี้ย
ต้องอธิบายเยอะเหมือนกันค่ะ ก็คือเวลาก่อนนวดแล้วก็ระหว่างที่นวดก็ต้องอธิบายไปด้วยว่าเทคนิคตัวนี้เป็นเทคนิคใหม่ทำให้เจ็บน้อยลง แต่ว่าสามารถที่จะส่งแรงลงไปได้ลึกทำให้เส้นที่ลึกๆเนี่ยคลายได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ปรากฏตอนแรกเขาก็จะกลัวกันว่าจะเจ็บหรือเปล่า แต่พอทุกคนได้ทดลองแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เจ็บ แล้วก็รู้สึกมันลึก แรงที่ส่งลงไปในการที่เราเคาะลงไปจะรู้สึกว่าลึกมากค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ การป้องกันโรคที่ดีที่สุด คือการหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และก็ทำจิตใจให้แจ่มใสในทุกๆวันนะคะ แค่นี้เราก็มีสุขภาพที่แข็งแรงได้แล้วละค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการคนสู้โรคย้อนหลัง ผ่านทาง www.thaipbs.or.th/คนสู้โรคค่ะ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ส่งมาถามเราที่แฟนเพจของรายการ พิมพ์คำว่าคนสู้โรคขึ้นอยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วค่ะ และกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราขอให้คุณทุกคนแข็งแรง